สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้กะมาพบกับมันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มันกะมานาจ้า มันสิมาเบิ่งผัก
แม่บ่งกวดเกือบได้อีกว่า 20 ปี
อยู่ไสอะ แม่ตัดต้นมันออกเลยติ เบิ่งจ้า ตอนนี้พ่อกับแม่ก็สูบน้ำขี้หมูไปใส่ผักอีกแล้ว เบิ่งจ้าทุกคน บรรยากาศอยู่นา งัวตาก็มากินหญ้าอยู่พี้ คืองัวตาคือมากินข้าว เออ กินหญ้าไกลแท้
เอามาลำ
กินข้าวกับหยังอะ กะเพรา
ปวดแข้ว ไปลกหญ้าให้มันในป่า เขาจะปลูกนะ โอ้ย
แม่โอ้ ใส่หยังอีหยัง เป็นหยัง โอ้ย มันสร้างสิถึง แต่ของหมู่หนูก็บ่สุดฝั่งอยู่ อันนี้ได้ปล่อยให้มันแก่ซ้ำติ ใบกะเพราอะ ว่าสิซื้อสายยางมาอีกอยู่ หนูว่าสิซื้อสายยางมาอีกอยู่ บักโง่หิวบ่เป็นหมากเลยติแม่ เอ้ย ของผู้ใด เออ บ่ทันแปะกะบ่ ก็เดี๋ยวจั่งแปะก็ได้ ถ้าแปะซุมอยู่เฮือนก็ได้ดอก เบิ่งจ้า ตาแล้วย่างมาหางัว อยู่ไส โว้ย คือให้มันมาไกลแท้ตา ก็ย้านมันอยู่เด้อล่ะ ยายลาวกำลังเฮ็ดอยู่นั่นล่ะ มาเอางัวติ เบิ่งจ้าทุกคน สวนผัก ผักเขียวแล้ว โอ้ อันนี้เป็นข่าทั้งเบิดเลยตอนนี้ อันนี้ผักกวางตุ้ง แม่นบ่นี่ เขาเอิ้นว่ากวางตุ้ง บ่แม่น แม่น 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 ผักกวางตุ้ง ดอกสีเหลืองๆ เบิ่งจ้า อันนั้นก็ของก็แปะตัวนะ อันนี้คะน้า คะน้าหาก็เกิด อันหาก็ปลูกกะหลายตัวนี้ เบิ่งจ้า อันนี้คะน้า คะน้าเหน็บแล้วกำลังใหญ่ โอ้ ผักแม่จะมาแย่ง โหระพาคืองามแท้ ซุมสิได้เก็บกะหลายอยู่จ้า เบิ่งแหน่ ปื๊ด อันนี้คืองามกว่าหมู่นี่ กอบักใหญ่เลย พู้นนะ เบิ่งจ้า อันนี้ผักกาดยอ ป๊าด บักอย่างงามเลยจ้า แมงบ่ค่อยเจาะ อาจสิมีเจาะนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าแบบสวยแฮง เขียวคือหลือเลย เนี่ย อันนี้เป็นดอกแล้ว ป๊าด บักอย่างงามเลยจ้ะ อีกจักหน่อยก็ได้เก็บขายแล้วตัวนี้พุ้นน่ะ ปื๊ด กอหนึ่ง มันแตกออก อันนี้กอบักใหญ่ เบิ่งจ้ะ กอบักใหญ่เลย ป๊าด แม่ปลูกผักหลายจ้ะ อันนี้เป็นแปลงของหม่อนตัวนี้ มันว่าสิเอาผักมาเหน็บ อันนี้สิเป็นแปลงผักของหม่อนจ้า หม่อนจักปลูกอีหยังไว้แหน่บุ มันบ่ค่อยได้มาเบิ่ง มันเป็นในผักมันเหี่ยใส่กัน มันก็เลยหว่านเลย เดี๋ยวมันสิได้มาเบิ่งเอาอยู่ อยู่เฮือนมันก็เพาะไว้บ่น้อย ต้องรอให้มันใหญ่กว่านี้ มันก็สิเอามาปลูกเด้อจ้ะ โอ้ ผักอีหยัง ผักอีตู่ตัวนี้ โอ้ โอ้ ล้มแล้วล่าสุด ผักอีตู่ตัวเนี้ย แม่นบ่ ผักอีตู่ แล้วก็ผักสลัดจ้า เดี๋ยวพ่อแปะดอกนี้มันน้อยๆอยู่ เบิ่งแหน่ พ่อกวนแปลงให้แล้ว เดี๋ยวจั่งสิได้มาแปะ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนจ้ะ ป้าแม่ปลูกผักอันคะน้ากวางตุ้งดอกบักหลายเลย ปลูกเพิ่นเฮ็ดหลายแต่ละปีนี่ อันนี้ก็ผักอีหยังบุนี่ ของก็น้อยๆอยู่ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นบักอึจ้า เบิ่งนี่ บักอึเป็นคุ้มเป็นคุ้มเลยจ้า หวาน บักอึ มันแก้ว มันแก้ว แล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดแม่งคือเจาะ เห็นของเขาเจ้าอยู่ทางอื่นคือบ่เจาะเนาะ เนี่ยมันแก้ว มันแก้วก็เกิดหลายอยู่ เกิดแหน่บ่เกิดแหน่ เบิ่งๆ จ้า มาเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆ ดึกจั่งกลับบ้านบัดนี้ ปีนี้รู้สึกว่าเฮ็ดผักช้าไป ต้องเฮ็ดเร็วกว่านี้นะจ๊ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ปีหน้าเอาใหม่ นี่ละจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า